น a m พุทธายะพระพุทธไตรรัตนะยาณมนานินปราศีสหัสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังคโคยะธาพุทโมนาพุทธปูชาธรรมมปูชาสังฆปูชาอาคีธานังวรังคัน สีวลีจะมหาิรังอาหังวันธามิทุระโตอหังวันธามิทาตุโยอาหังวันธามิสาพโสพุทธทธรรมสังคปูเจมินมโมพุทธทายพระพุทธไตยรตนายานมณี เนปาราสีสหัสาสุทธามมาพุทโธธรรม